คนนั้นครับพ่อบอกเป็นสารต่อในช่วงนี้เป็นผลงานเพลง
อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สนานในช่วงนี้ครับ
ไทยสกลนครสกลนครไว้บุญบ้านครับไม่ได้ขึ้นบุญบ้านนะครับเฮียนใหม่ครับผม
ผลงานเพลงเก่าเขาเจ้าอยู่
ขึ้นแมนค่าข่าวพรรษานี่แหละเออเฮ้าเราสนใจไผ่ครับ งานลงไปครับผมมื่อนี้ครับมีการไล่สอนครับอันนี้ต่อไปพามัน
อยากลืมอยากลืมื
ไม่อยากล มอยากลืมผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิงคนนั้นดูเป็น
เออเออเออ
อยากบีบอยากแย้
เห็นเจน อยากเจนมันก็เรือเก
แต่ใจ ทำไมไม่ลืมิ
น
ทั้งที่รู้เขา
เออเออเออ
เอาชายมากมายนั่งซึมเพลงเปิดเพลงเปิด
เพลงไผ่เพลงไผ่
แทนที่จะเล
กับฉันให้จบเธอไป
เรา ยิ่งจำยิ่งใจเพลงเปิด
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกาฬสินธุ์
ใจเผลอแม้ใจ
พี่จอยพี่แหงใจ
ไปไปหา
ซักขึ้นแล้ว ซักขึ้นห้านแล้ว
เขาคงพูดมา ให้เห็นแค่เป็นมากมาย โกรธให้ตัวเองคงเท
สูบยาด้วย
ไม่ได้เลยใจ
แล้วกัน
รู้ว่าหลายชายชอบเขาเรายังไม่ลืม
เออ
สมลงซึมคือคนผิดหวังและตาข้างจะรอเขาคงเห็นหล่อและใจไม่
ส่งละส่งละก็คนเพชรหวังละตาข้างจอนลอ
เขาเห็นแฟนหน้าตาก็เบาบางจากเป็นอย่างจังเป็นลงมัวเมาหักเขาหลายหลง
เออ
หักหลายคนมักหลาย
ผู้ใดร้องก็เป็น ตบมือนะครับนะใครร้องไม่เป็นปรบมือนะครับ
มาสองหัวใจเชื่อมเป็นห่วงเพียงได้เห็นความหวังสิลืมเท่านั้นแต่ใจมันแพ้
ส่งไลน์ส่งแฮชแท็กเข้ามาได้นะครับทั้งไลน์ทั้งอินสตาแกรมทั้งทวิตเตอร์นะครับ
สอง หา
เฟซบุ๊กก็ส่งเข้ามาได้ครับที่ร้านค้านายอดิเทพธานีนะครับ
ใจ คนนี้ ผู้หญิงคนไหน
นั่น อยากเลิกไม่ได้ใจ
เขามีความดีส่วนไหน ดีหรือตรงที่มาพบและพลาดจากไป
ยังไง
สมแล้วเขาให้น้ำตาละล้างหน้าทุกวัน ส่วนปากเราพูดพูดได้ปากว่าแสนเดือด่
ไม่ออกก็กินข้าวอยู
ใจเราเหลือเชื่อเขาควงต่อหน้าเย้ยยัน แทนที
อาโมง่เกิด
จะโกรธเกลียดเขายิ่งอยากพบพา
การ
ใจยังต้องกา
การ
รทุกวันนั้นเป็นภาพเขา
เฮ้เฮ้เฮ้
มัวเมาละหลงเขาคนนั้น
เมื่อเธอลงเขาคนนั้น
มึนเมาหลงสาวคนนั้น ตัดใจละหลายครั้งหลายเหือ ผู้เมื่อว่าเขาเจ้าสู้
ติดต่องานแสดงได้นะครับ
ดึงหู
ที่ร้านค้านายเทพธานีครับเจ้าของเสียงครับ
สร้างบ่อาย ยังฝันไปลืมเขาได้บ่น้อง
ระบบด้วยสายระบบ
ฝันไปลืมเขาได้บ่น้อง
ลัสลารอบทิศทางนะครับระบบ เจ วี ซี นะครับ
ใจที่ตรงคือกับนกแก้ว
ไม่แพงครับไม่แพงครับ
พอเห็นปอกแปวสีดีได้
แพงกว่าแม่นกน้อยอยู่ประมาณแสนหนึ่งครับ
สีดีได้
สำหรับวงนี้นะครับ
เขาดีมองไหนน้องคือจะบ่ลืมเขาเนาะ ขอบคุณเสียงชมกับทุกครั้ง ครับผลงานอีกชิ้นหนึ่งผลงานเพลงจาก
เอ้า ป๋าแม่บักเบนครับ
พ่อบอกเขา
เบิ้งน้อยเบิ้งนี่นะครับน้องนั่งหางเครื่องครับเด้าคักขนาดครับวงนี้ครับ รับรองว่ามันครับ
คน
อียังเป็นตั้งสั่งเอาให้ประทับใจหลายริมฝีปากบางบางพูดแบบนี้มากี่คนแล้วนางอยากเดินล้มทางเอวบางเป็นเอิ้นตึงใจดวงนี้ดวงเดียวก็จิตจอ
อียังมาเป็น เอาให้ เบิ้ง จอ
หลับลับหลอดล่อพอวุ่นวายสับสนอยากป้าเมียเก่าเอาคนใหม่มาย้อนก็คิดรู้ตอนลูกหนึ่งคนไปสิเอาสั่งเมียเขา
พ่อนั้นคือบ้านเพิ่นผู้หาในใส่
ดูโอครับดูโอครับ
กับบอกว่า ลูกอาจารย์ให้คนอื่นดูแลว่าไว้แว่เสียงดังคือตั้งหลังใจเรา กับคนเมาแต่ผู้ผีเจ็บมือโป้ง
บางคนบ่ตัดผมผิดจัดมือปอง
เอาเมียผี คิดจนตายคือผู้ไทยของลมดอกก็คงที่เด่นคิดอยากเลิกคนใหม่มาดูแลยังเป็นเพียงความฝันปันใจในคำเว่า
มาดูแล รักเจ้าเราต้องเมาเลิกกันรักสาวผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอ พูดนี่มันเป็นใจอยู่เธอ
แต่บอกเป็นมันเป็นใจไม่เคยเอาอย่างนี้
อย่างนี้แล้วเออได้บอกก็ถามก่อนใจดวงเรา
เลิกกับเขาเจ้าต้องให้บาย
สิเอาอีหลี จะให้ลูกฟรี
เลิกกับเขาเจ้าต้องให้บาย
ลูกเลย
อย่าให้เลิกปีไอยังมีลูกบอก
เอาหางเครื่องน้องนางหางเครื่องเด้าลงไปครับ
อย่าเล่นต้องเป็นที่แน่นอนตกลงกันก่อนจังสิท้องสมอง
กันก่อนพี่จึงถอนสมอ
อยากบักเป็น
มันเป็นคำพาใหญ่ขึ้นมาละขาดแม่ยังพอ ตกลงไหมเงื่อนไขที่ไอ้ขอแม่นวลละออดได้บอกขอถามก่อน
นอนปันพออีหลีบอกคือคำมาสิป่าแม่บ้าเป็นเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียวหากบ่เลี้ยว หากบ่เลี้ยวสิเลิกเกี่ยวกับเขาว่าอีหลีเดชาย คอยเบื่อหลา
กล้องสองเศร้าจะมั่วแล้วกล้องสองเศร้าเฮ้ย
ย เดเมียเขาเอ
กล้องสองเศร้าจะมั่วแล้วนะครับเตะจูบปากเด้อมองไหนเป็นมองไหน
พอบอกเป็นครับ
พอเป็นครับพอเป็นครับ
พอบอกตอง
ของผมดูโอครับสวยเลยทุกงานครับ
เอินสั่งน้องเอินสั่งน้อง
เอิญสร้างน้องเอิญสร้างฟ้าครับสำหรับบทเพลงต่อไปครับ
มีว่าหาก่อนรอบนี้ครับ ยินดีต้อนรับเจ๊ฝนด้วยนะครับ เจ๊ฝนชานนท์ มาไปเลย
มาครับ
เบญจฟ้า
เมืองฟ้า
กับป่า
เก็บไป ทางอุด
ทางอีสาน
รเออเออ
หัวตาวันเป็นตายที่อยู่บ้านนา
มาครับอีหยัง อีปล่อยไฟมาได้พันเหรอ
ป่านี้เจ้า
คือสิเป็นไปหลายทาง
คือสิ ยามมือ
อยากจะนึกอ่าง
ห้องหวนอยู่ทั้งบน น้ำบนน้ำย้อยแดดอ่อยๆยามมือแลง
เออ
นอคำแพง คือสิกลุ่ม
เมื่อกองไม่ได้ก็หาวเลยวะเนี่ย
ใจสั่นสะลึง
สงสัยได้ไปสองเม็ดครับยาพาราเซตามอล
อา มาลา ทา
ถ้าอายอีกบ่เดิน
อีก
สิกำไปหาหน้ามน
ยามมอง
จนยามที่เจ้าเรียนจบมา
ใน อายขึ้นฮอดเจ้า
ไอ้เงิน ฟ้า
คือนางขึ้นฮอดพี่
เออเออเออ
บ่อยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจมาทำงานจาก
เก็บเงินสู่ขอสามใบ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง
นั่ง
เบิ่งจากฟ้า
เก็บป่าเงา
เก็บฟ้าฟ้าเออ
เรียงอาย
เออ
น้ำตาไหล ส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง อย่าง
แต่เจ้า นั่นเป็นไปแต่ไล่ต่าง
อาย
เอิ้นสั่งนาง
มากับป่าอย่าลืมอายเลย
มันกล้วยยำบัวนะมันกล้วยเลยมันกล้วยจะมาดูดอนยำบัวเลยกูเตะจูบปากนะ โดยเฉพาะแบบโอปอฟ้าเจ้าหน้าเอ้ยบันโนนเอ้ย
เรา เรียงราย น้ำ
ผู้นายไหล
ส่วนหัวใจ
ใจของกันกัน ผ่านนี้เจ้านั่นเป็นไปแต่ไล่ต่าง
อาย
เอิ้นสั่งนางยามยามฟ้า
อย่าลืมอายเด้อ ขอบคุณรางวัล
อ๋อขอบคุณรางวัลน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับจากแฟนเพลงแฟนคลับร้านค้าในประเทศไทยนะครับ อีแหลมอีแหลมอย่ามั่วนะอีแหลมกูตบปากนะ
เร็วเลยเนาะ